สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีคุณแม่ FC นะคะ ทางช่องพังน้องฝ้ายเนาะนะคะวันนี้มีพัสดุมานะคะน้องฝ้ายกำลังจะไปอยู่ป่าพอดีเลยนะคะ ทานหญ้าก่อนออกจากป่าเนาะเดี๋ยวเรามาแกะพัสดุกันนะคะเป็นพัสดุจากคุณแม่ FC นะคะ ส่งมาจากจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็จากPN นะคะคัสเตอร์หรือเปล่านะคะ ขนมรีวิวเด็กอ้วนนะคะ ก็น่าจะเป็นของพี่นกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะแกะดูเลยนะคะว่าเป็นอะไรเนาะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ พัสดุจากแม่นกมาก ๆ เลยนะคะ ที่ส่งมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นอะไรเนาะสวัสดีค่ะนะคะพบกับเราทางช่องพังน้องฝ้ายนะคะก็มาแกะกล่องพัสดุจากคุณแม่ FC นะคะ อีกกล่องเลยเนาะกล่องนี้เป็นกล่องที่สองแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ท่านรักและเมตตานะคะพวกเราชาวช้างเนาะนะคะ ทางช่องพังน้องฝ้ายนะคะก็น้องติวเตอร์นะคะ มาแกะมาดูกันว่าคืออะไรกันนะคะ ขอบคุณคุณแม่นกมาก ๆ เลยเนาะท่านช่วยนะคะร้านขนมในช่วงโควิดนะคะ แล้วท่านก็ได้ส่งมอบสิ่งดีๆนะคะ ให้กับเด็กๆนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณคุณแม่นกมาก ๆ เลยเนาะนะคะน่าจะเป็นขนมทองม้วนหรือเปล่านะคะ เยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแบ่งเด็ก ๆ อีกทีเนาะนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้คุณแม่นกได้ดูนะคะ ตอนเด็กๆได้ทานด้วยนะคะ ขอบคุณแม่นกหน่อยเร็วนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> ก็อยากเรียนหนังสือกับแม่นกอีกไหม
อยาก
<laughs> สนุกไหมที่แม่นกสอนภาษาอังกฤษ
สนุก
ภาษาอังกฤษขอบคุณภาษาอังกฤษบอกว่าไง ขอบคุณภาษาอังกฤษลูก
Thank you.
พูดดัง ๆ เลยครับ
ไม่รู้
อ้าวตายแล้ว
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้วเอาขอบคุณภาษาอังกฤษก่อนลูก
Thank you. พูดสิ
หนึ่งสองสาม
ยังไง
Thank you.
ยังไงล่ะแม่
เอาก็พ่อบอกแล้วเมื่อกี้อ่ะ
อ่า
ขอบคุณครับ
Thank you.
ขอบคุณภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆก็อยากเรียนด้วยเนาะนะคะ วันนั้นสนุกมากเลย ขอบคุณแม่นกมากๆนะคะ เห็นท่านบอกว่ายังเหลืออีกสองร้านนะคะ
มาแบ่งให้เพื่อน
ก็นะคะเป็นสิ่งดีๆที่แม่นกเนาะอุดหนุนร้านขนมในช่วงโควิดนะคะได้ช่วยร้านขนมด้วย แล้วก็นะคะได้ช่วยพี่น้องชาวช้างที่ช้างตกงานด้วยนะคะขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะที่ท่านเมตตารักเอ็นดูเด็กๆนะคะคิดถึงเด็กๆนะคะขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ สวัสดีค่ะนะคะก็มามอบขนมให้เด็กๆนะคะแบ่งขนมทองม้วนให้เด็กๆนะคะทำยังไงก่อนคะภาษาอังกฤษขอบคุณภาษาอังกฤษว่ายังไง
Thank you.
นี่
Thank you.
นี่ thank you นะคะก็แบ่งขนมจากแม่นกนะคะที่ส่งมาให้เด็กๆเนาะ
ไหนอ่ะ
ได้ทานนะคะดีใจ
ทอง
ดีใจไหมได้ทานขนม ดีใจนะคะขอบคุณแม่นกมากๆเลยนะคะก็แบ่งกันนะคะแบ่งกันขอบคุณแม่นกมากๆเลย
ใส่
ขนมทองม้วน ขนมทองม้วนจากแม่นกนะคะ อร่อยมากๆทานดูแล้วนะคะอร่อย
อร่อย
แกะยากว่ะ
เด็กๆคิดถึงนะอยากให้คุณครูนกมาสอนภาษาอังกฤษ นะคะแต่เวลาเราอาจจะไม่ตรงกันเนาะ
หนูคิดถึงตั้งแต่
อ่ะ แกะระวังแตกนะลูก
หนูคิดถึงลองชิมดู
ชิมดูซิ ชิมดูซิอร่อยไหม อาชาแกะได้ไหม
ได้มันมีที่แกะ
แล้วมันมีที่แกะเหรอ
ไอ้มันก็อร่อย
โอ้กระเด็น อ่ะชิมดูดิอร่อยไหม อร่อยไหมพูดด้วยอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเหรอ อร่อยมากไหม
นี่ก็ กินดู
อร่อยเด็กๆบอกว่าอร่อยนะคะขอบคุณแม่นกมากๆเลยนะคะ
มันก็อร่อยไหม
เด็กนะคะแบ่งซีเรียลด้วยนะคะเด็กๆจะได้กินด้วยกันเนาะนะคะก็เป็น เด็กๆนะคะในหมู่บ้านเดียวกันนะคะ ก็ได้กินขอบพระคุณแม่นกมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีช่วงสายๆนะคะ วันนี้ก็พาน้องฝ้ายเข้าป่าเช่นเคยนะคะคุณแม่ FC กำลัง เดิน นะคะมาอย่างสง่างามเลยนะคะ ก็ ทานต้นมะละกอมาด้วยนะคะ <laughs> ก็ช้างนะคะเขาทานได้หลายอย่างนะคะ ต้นมะละกอนะคะ ก็ทานได้นะคะ
พี่อ้วน
กรุบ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 มาเลยนะคะวันนี้
แม่จะสับปะรดเหรอ
สับปะรดอยู่ในรถลูก
แม่รู้เด็กกันใจหรือเปล่า
ปิดไว้หน่อยลูก ระหว่างทางนะคะต้องมีของกินด้วยนะคะ ขวางทางพี่ฝ้ายแล้วไปเข้าป่ากัน ไปอยู่ป่าแล้วฝ้าย น้องติวเตอร์นะคะต้นสับปะรดให้ด้วยนะคะก่อน เพราะว่าเขาต้องมีอาหารทานเนาะนะคะ ก็ไปเข้าป่ากันแล้วนะคะ